ดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้มาในแนว มนุษย์กับดอกไม้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ดอกไม้นะคะเป็นสีสันแห่งธรรมชาติที่เพิ่มเติมความสดใสแห่งจิตวิญญาณของหมู่มนุษย์ ถ้ามนุษย์อยู่ใกล้ดอกไม้มากๆ ก็จะทำให้จิตใจที่เบิกบาน ประดุจดังมีบุรุษที่ แอบรักสตรีเพศท่านหนึ่ง แล้วก็ได้นำดอกไม้มายกและก็เชิดชูให้นะคะผู้หญิงก็ได้เห็นดอกไม้ก็รู้สึกเบิกบานและสื่อได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์และก็ความงดงามตลอดจนถึงให้ความสำคัญนั่นเอง ดังนั้นดอกไม้จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความงามและความบริสุทธิ์และการยกย่องเชิดชู ดังนั้นดอกไม้จึงเปรียบประดุจดังความสวยงามแห่งจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน ดอกไม้จึงได้ถูกนำไปประกอบสร้างในงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่พิธีกรรมต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆ ประเพณีต่างๆ และการประดับตกแต่งใน ในหมู่มนุษย์ต่างๆนะคะ ที่ได้นำดอกไม้มาทัดทรวงนะคะ ให้เกิดความสวยงามต่างๆนั่นเอง นี่คือดอกไม้นะคะ ความงามของจิตวิญญาณนะคะ ท่านผู้ชมสวยมากงามมากค่ะ